สวัสดีจ้า ปลูกผักในกล่องโฟม อี พี นี้สิพามาซ่อมต้นผักกัน ทำไมถึงได้ซ่อมก็เพราะว่าต้นผักที่งอกออกมา ใบมันบ่งามนะคะ มันบ่เจริญเติบโตเท่าหมู่นะคะ ใบหงิกๆงอๆต้นเล็กกว่าเพื่อนนะคะ อันนี้คือซ่อมในวันที่ใส่ปุ๋ยครั้งแรกนะคะ ที่ให้ปุ๋ยน้ำครั้งแรกของเขานะคะ เนี่ยค่ะเบิ่ง อันเนี้ยเราจะคีบออกนะคะ ต้นที่มันบ่แข็งแรง ต้นที่มันบ่โตบ่ใหญ่นะคะ จัดการเอาออกไปเลยนะคะ ทีนี้เราจะทำการซ่อมนะคะ เนี่ยค่ะ ดึงออกมาแบบนี้เลย ดึงออกมาให้ได้รากนะคะ รากไม่ยาวก็ไม่เป็นไรขอให้มีรากติดมานะคะ เมื่อกี้เราดึงต้นนั้นออกแล้ววันนี้เราซ่อมค่ะ นี่ค่ะ ก็เอาไปแทนที่เลยแค่นี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะเนี่ย เสร็จเรียบร้อยนะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นผักที่ให้ปุ๋ยมาแล้วประมาณสองหรือสามวันนี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะ ผักพวกนี้มันก็ไม่โต เราก็เลยต้องมาเอาออกนะคะมันเนี่ย เห็นบ่คะ อันที่ชี้ๆอยู่นี่คือต้นที่เราเอาไว้ซ่อมนะคะ ที่เอาเอาเมล็ดมันมาปักไว้นะคะ เราปักไว้ตามแถวนะคะ สังเกตบ่คะ มันอยู่ในแถวค่ะ เห็นบ่ มันไม่ได้อยู่ในช่องที่เราเตรียมจะปลูก เราปักไว้ตามแถวเพื่อเอาไว้ซ่อมนี่แหละค่ะ นี่ก็สมบูรณ์อยู่นะคะ ถ้าต้นได้บ่สมบูรณ์เราก็ดึงออก วันนี้เราอีซ่อมซ่องต้นค่ะเนี่ย อันดับแรกก็ดึงออกเลย อย่างที่ทำแบบเมื่อกี้ค่ะ ดึงออกไปแล้วเราก็เลือกเอาต้นที่เราคิดว่าสมบูรณ์นะคะ ถอนค่ะ ใส่แนบดึงเบาๆนะคะ อย่าหนีบแหงนะคะ ถ้าหนีบแหงแล้วต้นเขาอีช้ำบ่ซั้นก็รากเขาอีขาดออกไปนะคะ ถ้ารากบ่มีก็คือบ่โตนะคะ ขอให้น้องมีรากติดมานะคะ อันนี้รากยาวแด เราก็อีใส่แนบแย่ลงไป เอาให้มันซอดข้างล่างอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพราะว่ารากน้องเขายาวเนาะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราบ่อันแย่ลงไปให้มันซอดอีกฝั่งหนึ่งก็คือรากเขามันอีขาดนะคะ มันอีบ่ลงน้ำ ก็เลยใช้วิธีนี้นะคะ แล้วก็หนีบค่อยๆหนีบนะคะ อย่าหนีบแหงอย่าให้รากขาดนะคะ ย้ำว่าอย่าให้รากขาดนะคะ โอเค นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ หนึ่งต้น เหลืออีกหนึ่งต้นค่ะ ก็ถอนออกเหมือนกันนะคะ ถอนออกไปเลย แล้วก็เลือกเอาต้นที่สมบูรณ์ พันธุ์อีหยังก็แล้วแต่ค่ะ ปลูกไว้กินเอง <laughs> นะตอนเนี้ยบ่ได้สนแล้วว่าพันธุ์อีหยังมาแทนที่กันนะคะ อันนี้ดึงออกมารากสีสั้นแน่นะคะบ่เป็นหยังค่ะ ขอแค่มีราก ถ้ามันบ่เลือกแค่ต้นก็คือข้างใดน้องก็โตนะคะ ว่าแต่น้องมีฮากอยู่เนาะ ต้นนี้รากบ่ยาวนะคะเราบ่ต้องเจาะลงไปจนว่าซอดอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า มื้อนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า